ยินดีต้อนรับสู่ channel เด็กชายนิยายของแท้ต้องฟังที่เด็กชายนิยายเท่านั้น ตอนที่ 971 กระต่ายตาแดง ขณะที่มีเสียงพลิ้วไหวของพุ่มไม้ดังขึ้นก็มีเงาสีขาวๆโผล่ออกมา ดูจากดวงตาสีแดงทำให้หานเซินเชื่อว่ามีมอนสเตอร์ที่น่ากลัวกำลังจ้องเขาอยู่แต่มันกลับไม่ใช่อย่างที่เขาคิดเลยที่ปรากฏออกมาเป็นแค่กระต่ายสีขาวเท่านั้นนอกจากดวงตาสีแดงแล้วมันก็ดูเหมือนกับกระต่ายทั่วๆไปยกเว้นแต่ที่มันสูงถึง3 ฟุต แต่หานเซินรู้ว่าไม่ควรลดการป้องกันลงเขาเคยเห็นมอนสเตอร์ที่น่ารักหลายตัวในอดีตที่จริงๆแล้วเป็นมอนสเตอร์ที่ดุร้าย หานเซินสามารถบอกได้ว่ากระต่ายตัวนี้เป็นมอนสเตอร์ระดับกลายพันธุ์แต่เขาไม่รู้ว่ามันปลดล็อกยีนได้ถึงกี่ขั้น ความแข็งแกร่งของหานเซินยังไม่สูงเท่ากับอสรพิษโลหิตมังกรเลย ดังนั้นเพื่อที่จะจัดการกับกระต่ายตัวนี้เขารู้ว่าเขาอาจจะต้องพึ่งหมราชาสปิริตขั้นสุดยอด กระต่ายใช้ขาหลังกระโดดเข้ามาใกล้หานเซินแต่น่าแปลกใจที่กระต่ายนั้นเพียงแค่เข้ามาขโมยอาหารของหานเซินเท่านั้นมันอ้าปากและเริ่มแทะอาหารที่ขโมยมาได้ หานเซินคิดกับตัวเองแกกล้าดียังไงมาขโมยเนื้อของฉัน แล้วที่สำคัญกระต่ายเปลี่ยนมากินเนื้อตั้งแต่เมื่อไร หานเซินรู้สึกโกรธกับการกระทำของกระต่ายหมัดของเขามีเปลวเพลิงฟีนิกซ์ลุกโชนขึ้นมาและชกเข้าใส่กระต่ายที่มาขโมยอาหารทันที ปัง ดูเหมือนกระต่ายจะมีออร่าป้องกันอยู่รอบตัวมันเหมือนกับเป็นคริสตัลใสๆที่ไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า เมื่อเพลิงฟินิกซ์ปะทะกับคริสตัลไฟก็กระจายออกไปรอบๆขนของกระต่ายไม่มีแม้แต่เส้นเดียวที่ถูกเผา หานเซินอึ้งเขามั่นใจในพลังธาตุไฟของตัวเองมากแต่ถึงอย่างนั้นเขาก็ต้องประหลาดใจที่เห็นว่ามันไม่สามารถทำอะไรกระต่ายตัวนี้ได้เลย หานเซินนั่งลงอีกครั้งและเห็นว่ากระต่ายนั้นไม่รู้สึกสะทกสะท้านอะไรกับสิ่งที่เขาทำเลยกระต่ายยังคงกินหานเซินของหานเซินต่อไปซึ่งทำให้หานเซินโกรธมากขึ้น แกนะแก ร่างกายของหานเซินห่อหุ้มด้วยเปลวเพลิงสีดำเขาต่อยใส่กระต่ายแบบชุดใหญ่ แต่เพลิงฟินิกซ์ก็แตกสลายไปเมื่อปะทะกับคริสตัลใสๆของกระต่ายการโจมตีทั้งหมดของเขาไม่ได้ผลเลยพื้นที่อยู่รอบๆตัวกระต่ายนั้นถูกเผาจากไฟที่ถูกสะท้อนกลับมา ความช็อกของหานเซินเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเขาคิดหรือว่าไอ้เจ้านี่มันจะปลดล็อกยีนได้6 ขั้น กระต่ายตาแดงยังคงแทะอาหารต่อไปอย่างสบายใจแต่ในตอนนี้หานเซินเริ่มรู้สึกถึงความผิดปกติ ออร่าที่ป้องกันรอบๆตัวกระต่ายนั้นโปร่งใสแต่ถ้าเขามองจากด้านข้างดีๆก็จะเห็นชั้นแสงบางๆอยู่เหนือกระต่าย มันคล้ายๆกับวงแหวนและหานเซินนับได้ทั้งหมด7วงนั่นหมายความว่ากระต่ายนั้นปลดล็อกยีนได้7ขั้นแล้ว มันเป็นมอนสเตอร์เลือดศักดิ์สิทธิ์หรอเนี่ยแม้มันอาจจะเป็นอย่างนั้นแต่หานเซินก็สัมผัสได้ว่าพลังชีวิตของมันอ่อนแอกว่ามอนสเตอร์เลือดศักดิ์สิทธิ์ทั่วๆไป เห็นได้ชัดว่ากระต่ายตัวนี้ผิดปกติ ดังนั้นหานเซินเลยตัดสินใจหยุดการโจมตีไว้ก่อนเขาครุ่นคิดเกี่ยวกับมอนสเตอร์ตัวนี้เนื่องจากยังไม่รู้ว่าถึงความแข็งแกร่งของมัน ทำให้หานเซินรู้ตัวว่าควรใจเย็นเอาไว้ก่อน ตอนนี้ทั้งหมดที่เขาเห็นก็คือพลังของออร่าป้องกันของมันเพียงแค่นั้นก็ทำให้เขาประหลาดใจมากแล้ว เขาไม่ต้องการชกกระต่ายไปมากกว่านี้เพราะยังไงเขาก็รู้ว่าไม่สามารถทำอะไรมันได้เขาถอยกลับมาและจ้องมันด้วยสายตาที่ดุดัน ผู้ที่อึดและทรหดเท่านั้นที่จะอยู่รอดนี้เป็นกฎสำคัญสำหรับทุกชีวิตในก็อดแซงชัวรี่และกระต่ายตัวนี้ก็เหมาะสมกับกฎนั้นมาก หานเซินไม่สามารถขัดขวางมันจากการเข้ามาแย่งอาหารของเขาได้เลย หานเซินตัดสินใจเดินไปรอบๆเพื่อสำรวจดูว่ายังมีมอนสเตอร์ตัวอื่นอยู่อีกไหม หลังจากเดินทางสำรวจไปได้สักพักหานเซินเจอกับหุบเขาลึกแห่งหนึ่งเขายืนอยู่ด้านบนและเมื่อเขามองลงไปในหุบเขาเขาก็เห็นกระต่ายดวงตาสีแดงจำนวนมาก ทำไมพวกมันถึงมีเยอะขนาดนี้ถ้าพวกมันทุกตัวเป็นระดับเลือดศักดิ์สิทธิ์ทั้งหมดจะต้องเป็นอะไรที่บ้ามากๆมอนสเตอร์เลือดศักดิ์สิทธิ์ไม่น่าจะมีเยอะขนาดนี้ เมื่อใช้ออร่าของศาสตร์ตรงเสวียนตรวจสอบดูหานเซินก็พบว่าพวกมันไม่ใช่มอนสเตอร์เลือดศักดิ์สิทธิ์ความจริงแล้วพวกมันอ่อนแอ มาก พวกมันเป็นมอนสเตอร์ที่อ่อนแอที่สุดเท่าที่หานเซินเคยเห็นมาในก็อดแซงชัวรี่เขต 3 หานเซินเชื่อว่าความแข็งแกร่งของพวกมันอยู่ที่ประมาณ300เท่านั้นซึ่งระดับพลังของพวกมันจะเป็นอะไรที่น่ากลัวมากถ้าอยู่ในก็อดแซงชัวรี่เขต2แต่ที่นี่พวกมันก็เป็นได้แค่เหยื่อที่ถูกล่าเท่านั้น นี่มันเรื่องบ้าอะไรกันถึงจะบอกว่าไอ้ตัวที่แย่งอาหารเราเป็นราชากระต่ายก็เถอะ แต่มันก็ไม่ควรจะมีความแข็งแกร่งแตกต่างจากตัวอื่นๆขนาดนั้น ขณะที่กำลังคิดถึงเหตุการณ์แปลกๆนี้ จากนั้นหานเซินก็ลงมาในหุบเขาเพื่อจะดูมันใกล้ๆเขาไม่ได้ทำให้พวกกระต่ายตกใจเขาเพียงแค่เดินลงมาและสังเกตพวกมันจากระยะไกลเท่านั้น กระต่ายพวกนี้ตัวเล็กกว่าตัวที่มาขโมยอาหารมาก ความจริงแล้วพวกมันมีขนาดไม่ต่างไปจากกระต่ายทั่วๆไปในสหพันธ์ดวงดาวพวกมันดูไม่เหมือนกับมอนสเตอร์ที่อาศัยอยู่ในก็อดแซงชัวรี่ที่อันตราย หลังจากที่ลงมาในหุบเขาหานเซินก็เดินต่อไปอีก10 ไมล์เขาเห็นพวกมันกว่า 1,000 ตัวแล้วแต่ก็ไม่มีตัวไหนเลยที่ดูดุร้ายหรือมีระดับสูงเลย หานเซินไม่เชื่อว่าพวกมันจะสามารถซ่อนกระแสพลังได้ ดังนั้นเขาจึงลองโจมตีกระต่ายตัวหนึ่งด้วยพลังทั้งหมดของเขา กระต่ายตัวนี้ก็มีออร่าป้องกันที่มองไม่เห็นเช่นกันแต่ออร่าป้องกันของมันอ่อนแอกว่าตัวที่แย่งอาหารของเขามากหานเซินสามารถทำลายออร่าป้องกันและฆ่ามันได้อย่างง่ายดาย กระต่ายตาแดงถูกฆ่าไม่ได้รับวิญญาณอสูรเมื่อกินเนื้อของมันคุณมีโอกาสได้รับ0 ถึง 10 จีโนพอยต์สามัญ ตอนที่972ผึ้งเขี้ยวดาบ มันเป็นมอนสเตอร์ระดับสามัญจริงๆด้วยหานเซินขมวดคิ้ว กระต่ายสีแดงรอบๆหานเซินนั้นเป็นระดับสามัญทั้งหมด นั่นหมายความว่าหัวหน้าของพวกมันก็ไม่น่าจะแข็งแกร่งเกินระดับโบราณแต่กระต่ายตัวที่มาขโมยอาหารของหานเซินนั้นปลดล็อกยีนได้ถึงขั้นที่7ตอนนี้มอนสเตอร์ระดับสามัญนั้นไร้ประโยชน์สำหรับหานเซิน ดังนั้นเขาจึงไม่ทำร้ายกระต่ายตัวอื่นๆเขาเพียงแค่ผ่านพวกมันไปเท่านั้น เขาเจอกับมอนสเตอร์ตัวอื่นๆบ้างเป็นครั้งคราวแต่ไม่มีตัวไหนที่เขาจำเป็นต้องล่าเลย หลังจากเดินทางไปอีก50ไมล์หานเซินก็ไม่เห็นพวกกระต่ายอีกเลยและเมื่อออกจากหุบเขาเขาก็ไปเจอกับมอนสเตอร์ระดับกลายพันธุ์ที่สามารถล่าได้ บนผนังริมหน้าผามีรังผึ้งขนาดใหญ่อยู่ผึ้งที่อาศัยอยู่ในรังนั้นมีขนาดพอๆกับนกพิราบ หานเซินรู้ว่าพวกมันคือผึ้งเขี้ยวดาบพวกมันเป็นมอนสเตอร์มีพิษส่วนใหญ่แล้วพวกมันจะเป็นมอนสเตอร์ระดับโบราณแต่ก็มีระดับกลายพันธุ์ปะปนอยู่บ้าง แน่นอนว่าเป้าหมายในครั้งนี้ของหานเซินคือระดับกลายพันธุ์โชคดีที่รูปร่างและจุดของพวกมันทำให้พวกมันเป็นเป้าหมายที่เหมาะที่เขาจะล่าอย่างมาก หานเซินนำศพของกระต่ายที่เขาฆ่าไปมาด้วยเขาวางมันลงบนพื้นหญ้าจากนั้นเขาก็หยดเลือดของหมีขาวลงไปแล้วเขาก็ถอยออกไปซ่อนตัว เพียงไม่นานผึ้งก็ได้กลิ่นเลือดของหมีขาว พวกมันบินออกมาจากรังอย่างเร่งรีบ หานเซินหยิบธนูขึ้นมาเตรียมที่จะยิงลูกธนูออกไปทันทีที่ผึ้งระดับกลายพันธุ์ปรากฏตัวออกมา พวกมันเคลื่อนไหวได้รวดเร็วมากแถมยังสายตาดีอีกการจะยิงพวกมันจากระยะไกลนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายๆถ้าพวกมันรู้ทิศทางของลูกธนูก่อนหลักก็พวกมันก็จะสามารถหลบลูกธนูได้อย่างง่ายดายและหลังจากที่ลูกธนูดอกแรกพลาดพวกมันก็จะระวังตัวมากขึ้น หานเซินใช้ออร่าของศาสตร์ตงเสวียนเพื่อซ่อนพลังซึ่งจะช่วยเพิ่มโอกาสในการลอบโจมตีของเขาเพิ่มขึ้นอย่างมาก หลังจากที่ได้โอกาสเหมาะๆเขาก็ยิงธนูออกไปปิดชีวิตผึ้งเขี้ยวดาบตัวหนึ่งอย่างเงียบๆผึ้งเขี้ยวดาบกลายพันธุ์ถูกฆ่าคุณได้รับวิญญาณอสูรเมื่อกินเนื้อของมันคุณมีโอกาสได้รับ0 ถึง 10 จีโนพอยต์กลายพันธุ์ หานเซินรู้สึกดีที่ได้รับวิญญาณอสูรตั้งแต่ตัวแรก หานเซินรีบเช็คดูวิญญาณอสูรของมันทันทีซึ่งมันเป็นวิญญาณอสูรประเภทลูกธนู เยี่ยม ในที่สุดเราก็ได้ลูกธนูใหม่มาใช้แล้วหานเซินไม่ค่อยประทับใจกับพลังของลูกธนูเม่นเพลิงเท่าไหร่ ดังนั้นเขารู้สึกพอใจที่ได้ลูกธนูระดับกลายพันธุ์อันนี้มาแทน หานเซินเรียกลูกธนูใหม่ออกมามันมีสีขาวและหยักเหมือนฟันปลา มันไม่ได้ดูต่างไปจากเขี้ยวของผึ้งเขี้ยวดาบเท่าไหร่รูปร่างของมันดูน่ากลัวเป็นอย่างมาก เป็นลูกธนูที่ดูไม่เลวเลยหานเซินคิดขณะที่เขากำลังหมุนมันเล่นอยู่ พวกผึ้งมัวสนใจเลือดของหมีขาวที่หานเซินใช้ล่อพวกมันไม่มีผึ้งตัวไหนสนใจเพื่อนตัวที่ถูกฆ่าตายไปเลย หานเซินตัดสินใจจัดการกับผึ้งระดับกลายพันธุ์อีกตัวซึ่งครั้งนี้เขาใช้ลูกธนูเขี้ยวดาบที่เพิ่งได้มาหลังจากเล็งเป้าเรียบร้อยเขาก็ปล่อยลูกธนูออกไป ลูกธนูเจาะทะลุร่างของเป้าหมายอย่างง่ายดาย หลังจากเรียกลูกธนูกลับมาหานเซินก็ยิงออกไปอีกครั้งก่อนที่กลิ่นเลือดจะจางหายไปเขาก็ฆ่าพวกมันได้อีก6ตัว หานเซินมั่นใจในการซ่อนตัวทำให้ไม่มีอะไรที่เขาต้องกังวลผึ้งยังคงไม่สนใจพวกของมันที่ถูกฆ่าตายไปพวกที่เหลือบินกลับเข้าไปที่รังของพวกมันตามเดิม หานเซินออกมาจากที่ซ่อนเพื่อไปเก็บซากของ monster ที่เขาฆ่าหลังจากนั้นเขาก็หยดเลือดลงไปบนซากของกระต่ายอีกครั้งก่อนที่พวกผึ้งจะออกมาเขาก็ถอยกลับไปซ่อนต่อ เมื่อเขาล่าเสร็จหานเซินได้ผึ้งมาทั้งหมด16ตัวและเขาก็ได้รับวิญญาณอสูรลูกธนูเขี้ยวดาบอีกดวงด้วย เป็นการล่าที่ดีจริงๆหลังจากที่ไม่มีผึ้งระดับกลายพันธุ์เหลือให้ล่าแล้วเขาก็ตัดสินใจเดินทางออกจากที่นั่น หานเซินมักจะใช้เข็มฉีดยาดูดเลือดของหมีขาวอยู่บ่อยๆและทุกครั้งที่เขาทำแบบนั้นเขาก็จะเจอกับเสียงกรีดร้องแหลมเสมอในตอนที่จะเก็บเลือดของหมีขาวเขาจะให้เป่าเอ๋ออยู่ข้างๆเสมอ หมีขาวกลัวเป่าเอ๋อมากถ้ามีเป่าเอ๋อมาอยู่ใกล้ๆมันจะไม่กล้าขัดขืน หลังจากเดินทางออกจากเนินเขาหานเซินก็ตัดสินใจทำอาหารจากเนื้อที่เขาได้มา รสชาติของผึ้งเขี้ยวดาบนั้นแตกต่างไปจากรสชาติของมดรถถังโดยสิ้นเชิงรสชาติของมันทั้งเปรี้ยวและก็ไม่น่ากินเอาซะเลย ดังนั้นหานเซินจึงต้องปรุงรสด้วยตัวเอง หานเซินปรุงรสผึ้งที่ถูกอย่างด้วยเครื่องปรุงของเขาหลังจากนั้นเขาก็กัดลงไปที่เนื้อของผึ้งเมื่อลิ้นของเขาสัมผัสกับเนื้อรสชาติของมันก็ดูดีขึ้นมากเครื่องปรุงของเขาดูจะใช้ได้ผล ผึ้งเขี้ยวดาบกลายพันธุ์ถูกกินคุณได้รับ1 Geno Point กลายพันธุ์ เยี่ยมอีกอย่างที่จะทำให้อาหารมื้อนี้ดีขึ้นก็คงจะเป็นเบียร์เย็นๆสักแก้ว หานเซินเคี้ยวเนื้อของผึ้งอย่างอร่อยอร่อยผิวของพวกมันกรุบกรอบและเนื้อของพวกมันก็ไร้กระดูก อาหารมื้อนี้ทำให้เขามีความสุข แต่หลังจากเริ่มกินได้ไม่นานหานเซินก็เห็นเงาสีขาวๆโผล่ออกมาจากพุ่มไม้ แกอีกแล้วหรอ ไอ้กระต่ายเวนนี่ กระต่ายวิ่งเข้ามาและเริ่มแทะผึ้งของเขาทันที เวนเอ้ย แกกล้าดียังไงมาขโมยอาหารของฉันอีก หานเซินโกรธมากหลังจากถูกขโมยอาหารอีกครั้งเพลิงฟีนิกซ์ของเขาไม่สามารถทำลายออร่าป้องกันของมันได้ ดังนั้นครั้งนี้เขาคิดที่จะเรียกอสรพิษโลหิตมังกรออกมาแต่ก่อนที่เขาจะทำแบบนั้นเขาก็ต้องหยุดตัวเองเอาไว้ก่อน เขาลองนึกถึงความแข็งแกร่งของกระต่ายอีกครั้งเขาคิดว่าถ้าอสรพิษโลหิตมังกรถูกฆ่าไปหลักก็มันจะเป็นความสูญเสียครั้งใหญ่ของเขา เมื่อเห็นกระต่ายแทะผึ้งที่ถูกปรุงรสมาเป็นอย่างดีหานเซินก็นึกอะไรดีๆขึ้นมาได้ ตอนที่ 973 ราชากระต่ายกับความจริงที่น่าเหลือเชื่อ หานเซินนั่งลงข้างๆแคมป์ไฟและเริ่มย่างผึ้งอีกตัวหนึ่ง จนถึงตอนนี้เขาเพิ่งจะเอาผึ้งไปทำเป็นอาหารแค่4ตัวจาก16ตัวที่ล่าได้มาเขากินไป1ตัว ส่วนที่เหลือโดนกระต่ายแย่งกินไป หานเซินใช้ฝีมือเต็มที่เพื่อจะให้รสชาติของผึ้งดีที่สุด หานเซินนั้นย่างอาหารกินมาตลอดหลายปี และเขาก็กลายเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการย่างอาหารไปแล้วถ้าพูดถึงเรื่องการทำอาหารด้วยการย่างแล้วล่ะก็เขาก็คือราชาอาหารเลยก็ว่าได้ ผึ้งตัวล่าสุดที่เขากำลังทำนั้นเต็มไปด้วยเครื่องปรุงที่ดีที่สุดของเขานี่เป็นวิชาการทำอาหารที่สมบูรณ์แบบเพียงแค่เหลือบตามองอาหารที่เขาทำก็ทำให้น้ำลายไหลออกมาแล้ว หลังจากที่กระต่ายแทะผึ้งตัวที่สองเสร็จ ผลงานชิ้นเอกอันล่าสุดของหานเซินก็เกือบจะเสร็จแล้วซึ่งกระต่ายก็หันมาสนใจเนื้อที่กำลังถูกย่างอยู่ทันที น่าประหลาดใจที่มันไม่ได้พยายามจะคว้าเนื้อไปทันทีกระต่ายเพียงแค่ดูผึ้งถูกย่างอย่างเงียบๆหานเซินไม่ได้คาดคิดว่ามันจะนั่งรอแบบนี้แต่เขาก็ดีใจที่กระต่ายไม่ได้ดื้อด้านถึงขนาดขโมยอาหารที่ยังทำไม่เสร็จ สงสัยจริงๆว่าเจ้านี่มันอยู่ระดับไหนกันแน่เมื่อหานเซินย่างผึ้งเสร็จเขาก็ยืนขึ้น เมื่อเห็นว่าหานเซินวางผึ้งให้กระต่ายก็กระโดดออกมาด้วยความดีใจและเริ่มแทะมันทันที ใช่แบบนั้นแหละกินมันเข้าไปกินเข้าไปให้หมดเลย นี่จะเป็นอาหารมื้อสุดท้ายของแกหานเซินมองดูกระต่ายพร้อมกับยิ้มอย่างชั่วร้ายออกมา แม้มันจะมีรสชาติที่อร่อยเหาะ แต่หานเซินก็ได้ใส่ยาพิษไว้ในตัวผึ้งเรียบร้อยแล้ว พิษนี้สามารถทำให้ลิ้นชาและเป็นอัมพาตแต่ด้วยเครื่องเทศที่ใช้หานเซินแน่ใจว่ากระต่ายจะไม่รู้ตัวว่ามันกำลังกินอะไรเข้าไป หานเซินไม่คิดว่ามันจะรุนแรงถึงขนาดที่ฆ่ากระต่ายได้แต่แค่ทำให้มันบาดเจ็บได้ก็เพียงพอสำหรับเขาแล้ว หานเซินมองดูกระต่ายต่อไปหลังจากเทไปได้สักพักกระต่ายก็ตัวแข็งที่มีฟองสีขาวๆออกมาจากปากของมันก่อนที่มันจะล้มลงไปกับพื้นและเริ่มชักดิ้นชักงอ หานเซินจ้องมองอย่างใจจดใจจ่อดูเหมือนแผนการของเขาจะได้ผลเกินกว่าที่คาดเอาไว้ มันเป็นมอนสเตอร์ระดับเลือดศักดิ์สิทธิ์จริงหรือเปล่าเนี่ย หานเซินวิ่งเข้าไปหากระต่ายและมองดูพลังชีวิตของมันที่เริ่มจะจางหายไปขณะที่ร่างกายของมันชักด้วยความเจ็บปวด หานเซินลูบไปที่ขนของมันและเขาก็ต้องประหลาดใจที่พบว่าออร่าป้องกันของมันได้หายไปแล้วเพียงแค่เขาสัมผัสเบาๆกระต่ายก็เริ่มจะมีเลือดไหลออกมา กระต่ายอ่อนแอเกินกว่าที่หานเซินคาดคิดเอาไว้มาก เมื่อเห็นแบบนี้ก็ทำให้เขาช็อกมากทีเดียว กระต่ายที่ดูเหมือนจะเป็นมอนสเตอร์เลือดศักดิ์สิทธิ์กลับอ่อนแอเหมือนกับกระต่ายระดับสามัญเลย เป็นไปได้ยังไง ทำไมมอนสเตอร์ที่ปลดล็อกยีนได้7ขั้นถึงอ่อนแอขนาดนี้มอนสเตอร์ที่อ่อนแอขนาดนี้จะมีระดับความแข็งแกร่งพอจะเป็นมอนสเตอร์เลือดศักดิ์สิทธิ์ได้ยังไงหานเซินอึ้งและไม่อยากจะเชื่อสิ่งที่เห็น กระต่ายกำลังจะตายแต่ก่อนที่มันจะขาดใจตายไปจริงๆหานเซินก็ตัดสินใจจะช่วยชีวิตมันเขาใช้แสงศักดิ์สิทธิ์ช่วยรักษากระต่าย หานเซินไม่เชื่อว่ามันเป็นมอนสเตอร์เลือดศักดิ์สิทธิ์มันเป็นไปไม่ได้ที่มอนสเตอร์เลือดศักดิ์สิทธิ์จะอ่อนแอขนาดนี้ สมมุติฐานเดียวที่หานเซินคิดว่าน่าจะเป็นไปได้ก็คือมีอะไรบางอย่างทำให้มอนสเตอร์สามัญตัวนี้ปลดล็อกยีนได้ถึงขั้นที่7ถึงมันจะฟังดูไม่น่าเชื่อแต่มันก็เป็นคำอธิบายเดียวที่เขาพอจะคิดออก ถ้ามันเป็นแค่มอนสเตอร์สามัญจริงการฆ่ามันไปก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรเขาไม่ต้องการ geno point สามัญอีกแล้ว ดังนั้นการช่วยมันก็ไม่ได้ส่งผลเสียอะไร นอกจากนั้นมอนสเตอร์ตัวนี้ก็ดูเป็นปริศนาทำให้เขาสงสัยเป็นอย่างมากว่าเรื่องแปลกๆแบบนี้เกิดขึ้นได้ยังไง ถ้ามนุษย์ที่มีระดับความแข็งแกร่งอยู่ที่300สามารถปลดล็อกยีนได้2ขั้นพวกเขาก็จะถูกเรียกว่าเป็นอัจฉริยะถ้าปลดล็อกยีนขั้นที่3ได้ด้วยความแข็งแกร่งแค่นั้นพวกเขาจะเป็นตำนานเลยก็ว่าได้ซึ่งการจะให้สำเร็จนั้นจำเป็นจะต้องใช้เวลาและพรสวรรค์อย่างมาก เช่นเดียวกับหานเซินที่เป็นคนที่มีพรสวรรค์มากเขาก็สามารถทำแบบนั้นได้เช่นกันเขาขอเวลาสัก2ปีก็น่าจะปลดล็อกยีนขั้น3ด้วยความแข็งแกร่ง300ได้สบายๆแต่ในเมื่อมีโอกาสได้เก็บ Geno Point เพิ่มแบบง่ายๆก็ช่วยให้เขาปลดล็อกยีนขั้นที่3ได้เร็วขึ้นซึ่งดูเหมือนว่าเขาคงจะสามารถปลดล็อกยีนขั้นที่3ได้เร็วๆนี้ แม้การปลดล็อกยีนขั้นที่3ด้วยความแข็งแกร่งแค่300จะทำให้เขากลายเป็นตำนานแต่หานเซินไม่สนใจที่จะทำแบบนั้นเขาต้องการวิธีที่รวดเร็วซึ่งการปลดล็อกยีนด้วยระดับความแข็งแกร่งที่มากจะเป็นวิธีที่เร็วที่สุดที่เป็นไปได้แค่ไล่ปลดล็อกยีนด้วยความเร็วที่น่าเหลือเชื่อตั้งแต่อายุแค่นี้ก็เป็นเรื่องที่มหัศจรรย์มากแล้ว เช่นเดียวกับกระต่ายตัวนี้คงไม่มีใครเชื่อถ้าเขาพูดว่ามันปลดล็อกยีนได้7ขั้นแล้ว กระต่ายตัวนี้ต้องได้รับอะไรบางอย่างมาแน่ถึงทำแบบนั้นได้สำเร็จบางทีเราอาจจะได้ประโยชน์หลังจากที่ค้นพบความจริงก็ได้หานเซินครุ่นคิด ขณะที่กำลังรักษากระต่ายต่อไป หานเซินอยากจะรู้จริงๆว่ากระต่ายตัวนี้ทำแบบนั้นได้ยังไง หลังจากผ่านไปสักพักดูเหมือนอาการของกระต่ายจะเริ่มดีขึ้นในเวลาไม่นานมันก็ลืมตาขึ้นมาอีกครั้ง กระต่ายไม่ได้มีปฏิกิริยาอะไรเลยถึงหานเซินจะวางยาพิษมัน แต่มันก็นอนนิ่งให้เขารักษาต่อไป สนับสนุนฟังนิยายของแท้ต้องฟังที่เด็กชายนิยายเท่านั้น ตอนที่ 974 โพรงกระต่าย อาการติดพิษของกระต่ายหายเป็นปกติดีแล้วหลังจากที่หานเซินถอยออกกระต่ายก็วิ่งวนไปรอบๆดูเหมือนมันจะมีความสุขและไม่ได้หวาดกลัวหานเซินเลยและมันก็ไม่ได้มีพฤติกรรมเหมือนกับมอนสเตอร์ตัวอื่นๆที่เขาเคยเห็นมาก่อน หานเซินย่างเนื้อเพิ่มและส่งมันให้กับกระต่ายเห็นได้ชัดว่ากระต่ายตัวนี้ไม่ฉลาดเอาซะเลยมันไม่ได้เรียนรู้อะไรจากเนื้อชิ้นอันล่าสุดที่เพิ่งได้ไปกระต่ายกลืนเนื้อลงไปโดยไม่สนว่ามันจะมีพิษหรือเปล่า กระต่ายไม่ได้ดุร้ายอะไรเลยหานเซินรู้ตัวว่าเขาอาจจะประเมินความมุ่งมั่นในการขโมยอาหารของมันสูงเกินไปมันไม่ได้พยายามแย่งอาหารที่หานเซินจับอยู่ เมื่อกินจนอิ่มแล้วกระต่ายก็วิ่งออกไปด้วยความสงสัยถึงลักษณะที่แปลกของมัน หานเซินจึงวิ่งตามมันไป ถ้าไม่ได้คำนึงถึงความสามารถที่มันมีหานเซินก็มั่นใจมากว่ากระต่ายตัวนี้เป็นแค่มอนสเตอร์สามัญธรรมดาธรรมดา ขณะที่เขาตามมอนสเตอร์ตัวนี้ไปดูเหมือนกระต่ายจะไม่รู้ตัวเลยว่ามีคนตามอยู่ ในที่สุดมันก็กลับมาถึงหุบเขาที่มีกระต่ายตัวอื่นๆอยู่เป็นจำนวนมากและมันก็เข้าไปในโพรงโพรงหนึ่งหานเซินสันนิษฐานว่าโพรงนั้นเป็นโพรงของกระต่ายตัวนั้น โพรงกระต่ายนี้ค่อนข้างใหญ่มันใหญ่พอที่จะให้หานเซินตามกระต่ายเข้าไปข้างในได้ หานเซินดันพุ่มไม้ที่ปิดบังทางเข้าโพรงอยู่ออกและตามเข้าไปข้างในหลังจากผ่านทางเข้าไปเล็กน้อยเขาก็มาเจอกับอุโมงค์ที่กว้างและยาวออกไปด้านข้างของอุโมงค์ทำมาจากหินแทนที่จะเป็นพื้นดินปกติ หลังจากเดินมาสักพักหานเซินก็เจอเข้ากับโถงถ้ำที่มีขนาดค่อนข้างกว้าง หลังจากมาถึงที่นั่นเขาก็สังเกตรอบๆมันเป็นถ้ำที่ดูสวยงาม หานเซินรีบเข้าไปด้านในและสำรวจรอบๆเพื่อไขความลับของกระต่ายตัวนั้น อุโมงค์ที่อยู่ใต้ดินนี้มีทางแยกออกไปมากมายและในทางแยกพวกนั้นก็มีกระต่ายตัวอื่นๆอยู่ด้วย ราชากระต่ายไม่ได้หยุดอยู่ในถ้ำมันวิ่งซิกแซกไปมาตามอุโมงค์ หานเซินเริ่มวิ่งให้เร็วขึ้นเพื่อที่จะตามมันให้ทันเขากลัวจะคลาดสายตาจากมันไปหลังจากนั้นเขาก็มาถึงแม่น้ำที่อยู่ใต้ดิน กระต่ายหลายตัวดื่มน้ำจากแม่น้ำนี้อยู่ซึ่งหานเซินก็เชื่อว่าราชากระต่ายคงจะมาทำแบบเดียวกัน แต่ราชากระต่ายกลับกระโดดลงไปในแม่น้ำแทน ด้วยออร่าป้องกันทำให้มันสามารถลอยตัวอยู่บนน้ำได้ราชากระต่ายปล่อยให้ตัวของมันไหลไปตามกระแสน้ำหานเซินใช้วิชาเหยียบอากาศไล่ตามราชากระต่ายไปตามแม่น้ำ เจ้ากระต่ายตัวนี้กำลังจะไปที่ไหนหานเซินสงสัย เมื่อไหลไปตามแม่น้ำเรื่อยๆกระแสน้ำก็เริ่มที่จะแรงขึ้นเล็กน้อยทำให้หินรอบๆเปียกชื้นไม่มีจุดที่จะให้ราชากระต่ายขึ้นฝั่งได้หานเซินไม่ได้คาดคิดว่าโพรงกระต่ายจะมีอุโมงค์แยกออกไปจำนวนมากและลึกลับซับซ้อนขนาดนี้ ราชากระต่ายเริ่มชะลอความเร็วลงดูเหมือนมันกำลังตัดสินใจว่าจะไปทางไหนต่อเมื่อตัดสินใจได้แล้วมันก็ใช้ขาของมันเป็นเหมือนกับไม้พายพายไปในทิศทางที่มันต้องการจะไป หานเซินตามกระต่ายเข้ามาตามอุโมงค์เป็นเวลากว่า2 ชั่วโมงจนกระทั่งเขาได้ยินเสียงน้ำดังขึ้น ทันใดนั้นราชากระต่ายก็หายตัวไปจากสายตาของเขา และนั่นคือตอนที่หานเซินรู้ตัวว่าราชากระต่ายไหลลงไปตามน้ำตก เมื่อหานเซินมองเห็นราชากระต่ายอีกครั้งเขาก็ได้ยินเสียงน้ำกระเพื่อมระหว่างที่ราชากระต่ายกำลังไหลลงไปตามน้ำตกก็มีมังกรพุ่งขึ้นมาจากทะเลสาบที่อยู่ด้านล่าง มันพยายามที่จะกินราชากระต่าย ดูเหมือนราชากระต่ายจะถูกกินอย่างง่ายดายแต่ทันใดนั้นราชากระต่ายก็ถีบตัวออกจากหน้าผาของน้ำตกและกระโดดข้ามมังกรไป มังกรพยายามจะไล่ตามราชากระต่ายแต่มันถูกโซ่สีดำล่ามเอาไว้ที่แขนและขาทำให้ราชากระต่ายหล่นลงมาบนผิวน้ำอย่างปลอดภัย ตูม หลังจากที่มังกรล่วงลงไปในทะเลสาบก็ทำให้เกิดคลื่นขนาดใหญ่ ราชากระต่ายยังคงอยู่บนผิวน้ำโดยไม่เกรงกลัวอะไรเลยเนื่องจากมังกรถูกล่ามโซ่อยู่ทำให้มันไม่สามารถไล่ตามราชาขนปุยไปได้ ราชากระต่ายยังคงใช้ออร่าป้องกันของมันไหลไปตามกระแสน้ำต่อไป หานเซินอึ้งเมื่อเห็นพลังของมังกรตัวนี้หานเซินมั่นใจว่ามันน่าจะแข็งแกร่งพอๆกับมอนสเตอร์ขั้นสุดยอดเลย คำถามในใจของเขาก็คือใครกันที่สามารถล่ามโซ่มอนสเตอร์ที่ดุร้ายไว้ใต้ดินแบบนี้และเขาล่ามโซ่มันไว้ด้วยเหตุผลอะไร นี่เป็นฝีมือของมนุษย์หรือสปิริตกันแน่ โซ่ที่ใช้ล่ามดูไม่เหมือนกับของที่ถูกสร้างขึ้นโดยมนุษย์แต่ก็ยังยากที่จะฟันธงว่านี่เป็นฝีมือของมนุษย์หรือสปิริต หลังจากตรวจสอบมังกรเป็นครั้งสุดท้ายหานเซินก็ตัดสินใจตามราชากระต่ายต่อไปโชคดีที่มังกรตัวนี้มีแค่พลังกายภาพถ้าไม่อย่างนั้นทั้งเขาและราชากระต่ายคงเสร็จมันแน่ๆในที่สุดกระแสน้ำก็เริ่มช้าลงและนั่นก็เป็นตอนที่ราชากระต่ายตัดสินใจขึ้นฝั่ง ตอนนี้ราชากระต่ายกำลังเดินไปตามพื้นหินเพียงไม่นานมันก็มาถึงทางเข้าถ้ำแห่งหนึ่งหานเซินรีบบินเข้าถ้ำตามราชากระต่ายไปถ้ำนี้ลึกแค่ไม่กี่เมตรเท่านั้นแต่หานเซินก็ต้องช็อกกับสิ่งที่อยู่ข้างใน ถ้ำนี้ไม่ได้เป็นถ้ำที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติแต่เป็นห้องที่ถูกสร้างด้วยฝีมือใครบางคนสิ่งที่ดูเป็นธรรมชาติอย่างเดียวก็คือทางเข้าเท่านั้น ดูเหมือนว่าห้องนี้จะถูกสร้างขึ้นมานานแล้วพื้นที่โดยรอบถูกดัดแปลงและสร้างเป็นห้องนี้ขึ้นมาอย่างจงใจ ห้องนั้นค่อนข้างกว้าง มันมีขนาดพอๆกับห้องนั่งเล่น60ห้องมีต้นลูกพรุนตั้งอยู่ที่ใจกลางของห้องโดยต้นลูกพรุนมีความสูง4เมตรและปลายของต้นไม้ก็ขยายออกไปชนกับเพดาน น่าแปลกที่แม้ว่าจะมีผลอยู่ที่กิ่งแต่กลับไม่มีดอกไม้บานอยู่เลย ผลของมันมีขนาดพอๆกับไข่ไก่และก็มีสีม่วง อมแดง ตอนที่975ห้องลึกลับ ราชากระต่ายกระโดดขึ้นไปคว้าผลจากต้นไม้มาหนึ่งลูกมันกลืนผลไม้ลงไปในทีเดียวและทันทีหลังจากที่มันทำแบบนั้นมันก็เริ่มกลิ้งไปกลิ้งมาบนพื้นราวกับว่ามันกำลังได้รับความเจ็บปวด ไม่นานหลังจากนั้นมันก็เริ่มสงบลงมันดูอ่อนแอกว่าก่อนหน้านี้แต่มันก็เริ่มกลับสู่สภาพเดิมอย่างช้าๆต้นไม้นี้คืออะไรใครมาปลูกมันไว้ที่นี่หานเซินประหลาดใจแต่เขาก็สังเกตรอบๆด้วยความสนใจ นอกจากต้นไม้แล้วก็ไม่มีอะไรอย่างอื่นอยู่ในห้องนี้จะมีก็แค่ประตูบานหนึ่งที่ปิดเอาไว้แต่มันจะพาไปที่ไหนก็ไม่มีใครรู้ หานเซินหันกลับมามองต้นไม้พลังชีวิตของมันแข็งแกร่งอย่างไม่น่าเชื่อเขาสามารถสัมผัสได้ถึงพลังของมันแม้เขาจะไม่ใช้ออร่าของศาสตร์ตรงเสวียนก็ตาม ดูยังไงมันก็ต้องเป็นต้นไม้ระดับสูงอย่างไม่ต้องสงสัยถ้านี่คือสิ่งที่ทำให้ราชากระต่ายปลดล็อกยีนได้7ขั้นหลักก็มันก็อาจจะเป็นถึงพืชจีโนขั้นสุดยอดเลยก็ได้หานเซินหยิบผลไม้มาหนึ่งลูกและกัดมันลงไปเขารู้สึกได้ถึงน้ำผลไม้แสนอร่อยที่ไหลเข้ามาในท้องของเขา ถ้ากระต่ายสามารถกินมันได้ หานเซินก็คิดว่าเขาน่าจะกินมันได้เช่นกันเขาคิดว่าผลลัพธ์ของมันก็น่าจะดีเนื่องจากกระต่ายกินมันเข้าไปอย่างไม่ลังเล หลังจากกินผลไม้เข้าไปหานเซินก็รู้สึกราวกับว่าอวัยวะภายในของเขาถูกมีดกรีดเขาล้มลงไปบนพื้นพร้อมกับเหงื่อท่วมตัว ความเจ็บไม่ได้ลดลงไปในทันทีแต่มันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆและมันกลายเป็นของเจ็บปวดที่รุนแรงจนหานเซินต้องร้องออกมาดังๆแต่ไม่นานหลังจากนั้นความเจ็บปวดก็หายไปร่างกายของเขาอยู่ในสภาพอ่อนแรงซึ่งเป็นความรู้สึกที่หานเซินไม่คุ้นเคยมันเป็นความรู้สึกที่เขาต้องการขจัดออกไปให้เร็วที่สุด สปิริตจีโนพอยต์ราชาขั้นสุดยอดบวก1 หานเซินประหลาดใจที่ผลไม้พวกนี้สามารถเพิ่ม Spirit Geno Point ให้กับเขาได้เมื่อเขามองขึ้นไปที่ต้นไม้หานเซินก็ยิ้มจนปากเกือบจะฉีกเพราะว่ามันมีผลไม้เหลืออีกเป็นร้อยลูก ตอนนี้หานเซินรู้สึกเบิกบานที่เห็นว่าราชากระต่ายยังคงอ่อนแออยู่มันต้องใช้เวลานานมากกว่าจะกินผลไม้ได้แต่ละลูกถ้ามันกลับมากระฉับกระเฉงอีกครั้งหานเซินก็กลัวว่ามันจะแย่งผลไม้ไปหมดก่อนที่เขาจะได้กิน หานเซินเห็นว่าผลไม้ถูกกินไปก่อนหน้านี้แล้วหลายลูกแต่เขาไม่แน่ใจว่ามันถูกกินไปเท่าไรแน่ หานเซินใช้แสงศักดิ์สิทธิ์รักษาตัวเองเมื่อเขาฟื้นตัวเต็มที่และกลับมายืนได้อีกครั้งเขาก็กลืนผลไม้เข้าไปอีกลูกทันที ความเจ็บปวดก็ยังคงเลวร้ายเหมือนกับครั้งก่อนดูเหมือนระดับความแข็งแกร่งจะไม่มีผลต่อการกินผลไม้พวกนี้ไม่ว่าจะเป็นใครก็จะได้รับความเจ็บปวดที่ยากจะจินตนาการเหมือนกันหมด Spirit Geno Point ราชาขั้นสุดยอดบวก1การจะได้สิ่งดีๆตอบแทนบางครั้งเราก็ต้องยอมเจ็บปวดกันบ้างหานเซินแทบรอไม่ไหวที่จะได้กินผลไม้ลูกต่อไป หลังจากกินผลไม้หานเซินก็ใช้แสงศักดิ์สิทธิ์รักษาตัวเองและเมื่อเขาพื้นตัวเต็มที่เขาก็จะกินผลไม้อีกลูกในทันทีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นซ้ำและซ้ำเล่าจนหลังๆเขาเริ่มจะชินกับความเจ็บปวด ต้นไม้ยังคงเหลือผลไม้เกินกว่า100ลูกและเมื่อหานเซินกินผลไม้จน Geno Point สปิริตราชันขั้นสุดยอดของเขาครบ100หานเซินก็ได้ยินเสียงแจ้งเตือนดังขึ้น Spirit Geno Point ราชาขั้นสุดยอดถึงขีดจำกัดสูงสุดปลดล็อกยีนขั้นที่1หานเซินรู้สึกช็อกไม่น้อยเขารู้ว่าถ้าเขาปลดล็อกยีนได้มากขึ้นโหมดราชาสปิริตขั้นสุดยอดก็จะพัฒนาไปด้วยแต่เขาไม่รู้มาก่อนว่าโหมดราชาสปิริตขั้นสุดยอดเองก็มีการปลดล็อกยีนเช่นกัน แม้หานเซินอยากจะรู้ว่าหลังจากที่ปลดล็อกยีนขั้นที่1ได้แล้วมีอะไรเปลี่ยนไปบ้างแต่ตอนนี้เขาไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหนดังนั้นเขาจะไม่ใช้มันมั่วๆเด็ดขาด หานเซินกินผลไม้บนต้นไม้ที่เหลือซึ่งเพิ่ม Spirit Geno Point ราชาขั้นสุดยอดให้เขาอีก18 point นั่นหมายความว่าเขาได้รับ Geno Point ราชาสปิริตขั้นสุดยอดมาทั้งหมด118 point สำหรับการเดินทางครั้งนี้ โทษทีนะเจ้ากระต่ายแต่มันก็ยุติธรรมแล้ว นายกินของของฉัน ฉันก็กินของของนายคืนบ้าง หานเซินรู้สึกผิดนิดหน่อยที่กินผลไม้ของกระต่ายจนหมด ราชากระต่ายตัวนี้นอกจากเรื่องขโมยกินแล้วมันก็ไม่เคยทำอันตรายเขาหรือว่ามีพฤติกรรมก้าวร้าวเลยและหานเซินก็ปลอบใจตัวเองว่าถึงราชากระต่ายจะปลดล็อกยีนไปก็ไม่ค่อยมีประโยชน์อะไรทั้งหมดที่มันทำก็แค่ทำให้ออร่าป้องกันรอบๆตัวแข็งแกร่งขึ้นแค่นั้น ก็ได้ฉันจะตอบแทนที่นายให้ผลไม้ฉัน โดยจะให้ยาสัตว์เลี้ยงจำนวนมากกับนายเป็นยังไง นายจะกินเท่าไหร่ก็ได้ตามที่ต้องการ หานเซินมีแผนจะพากระต่ายตัวนี้กลับไปด้วย หานเซินกลัวว่ามันจะถูกมนุษย์คนอื่นฆ่าเนื่องจากมันไม่สามารถป้องกันตัวเองได้เพราะหานเซินขโมยแหล่งเพิ่มพลังของมันไปเขาเลยตัดสินใจจะพามันกลับไปด้วย มันเป็น monster ที่ซุ่มซ่ามและยังไม่รู้จักระวังตัวและเขาคิดว่าถ้ามนุษย์คนอื่นมาเจอมันเข้าหลักก็มันคงจะถูกฆ่าตายอย่างแน่นอน กระต่ายตัวนี้ดูน่ารักมากด้วย เป่าเอออาจจะชอบมัน แต่เมื่อคิดถึงสภาพอันน่าอนาถของหมีขาวแล้ว หานเซินก็เริ่มไม่แน่ใจว่าควรจะพามอนสเตอร์ตัวนี้กลับไปให้เธอทรมานเพิ่มอีกดีไหม เนื่องจากนั้นกระต่ายตัวนี้แตกต่างจากหมีขาวและสถานการณ์ที่พวกเขาได้พบกันก็แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงราชากระต่ายตัวนี้ไม่สมควรจะถูกเป่าเอ๋อทรมานทุกๆวัน หานเซินปล่อยราชากระต่ายอยู่ตรงนั้นก่อนจากนั้นเขาก็เข้าไปใกล้ประตูที่อยู่ด้านหลังหานเซินได้รับสมบัติที่วิเศษที่สุดจากห้องห้องนี้เมื่อคิดว่าอาจจะมีสมบัติที่ดียิ่งกว่าอยู่ลึกเข้าไปข้างในแค่คิดก็ทำให้เขาตื่นเต้นเป็นอย่างมาก มนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิตที่ทั้งโลภมากและอยากรู้อยากเห็นดังนั้นหานเซินจะไม่ยอมไปจากที่นี่โดยไม่สำรวจให้ทั่วซะก่อน หานเซินดันประตูที่อยู่ด้านหน้าซึ่งมันก็เปิดออกอย่างง่ายดายมันไม่ได้ถูกล็อกเอาไว้ หลังประตูมีห้องหินอีกห้องหนึ่งห้องนี้ใหญ่กว่าห้องก่อนหน้าซะอีกและมันก็ดูสวยงามราวกับพระราชวัง ที่กำแพงตกแต่งไปด้วยสัญลักษณ์แปลกๆจำนวนมากมีทั้งเส้นโค้งเส้นตรงและจุดเต็มไปหมด มันดูไม่เหมือนสัญลักษณ์ที่เกี่ยวกับลัทธิอะไรแต่พวกมันดูเหมือนกับภาพของสวงสวรรค์ ที่ด้านหลังห้องที่เหมือนกับพระราชวังนี้มีหม้อขนาดใหญ่ที่ทำมาจากทองแดงตั้งอยู่ มันสูงประมาณ10 เมตรและมันก็มีสัญลักษณ์ที่คล้ายๆกับบนกำแพงเช่นกัน หานเซินบินขึ้นไปเขาอยากรู้ว่ามีอะไรอยู่ข้างในหม้อนี้หลังจากที่เขามองเข้าไปข้างในเขาก็รู้สึกขนลุกไปทั้งตัวเหงื่อของเขาเริ่มไหลออกมา สนับสนุนฟังนิยายของแท้ต้องฟังที่เด็กชายนิยายเท่านั้น